สวัสดีครับ พบกับอวยฟุตบอล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ วันนี้มีข่าวสารด้านกีฬามาฝากเหมือนเคยครับผม ทีมฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทยที่เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์คว้ารองแชมป์ทวีปเอเชียที่อินเดียเมื่อกลางเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง ขยับจากอันดับ หก ขึ้นไปรั้งอันดับ ห้า ของโลกในการประกาศอันดับโลกเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม และรั้งอันดับสองของเอเชียโดยญี่ปุ่นซึ่งรั้งอันดับสี่ของโลกเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชีย ทั้งนี้ทีมแข่งคนตาบอดทีมชาติไทยที่คว้ารองแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ได้การันตีเข้าร่วมศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษ รวมถึงโควต้าลุยศึกพาราลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสได้เป็นที่แน่นอนแล้ว ยินดีกับทีมฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทยด้วยครับ ปีนี้ทำผลงานได้ดีครับผม รอลุ้นในชิงแชมป์โลกและก็โอลิมปิกครับ